อีกเรื่องหนึ่งที่คุณไมเคิล ตัดสินใจเอารถคันที่สองมาทำเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องรถคันที่สองกันต่อเนาะแต่ว่าเอารถคันที่สองมาทำคือ
ได้ได้
บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่อยู่ข้างหลัง
ใช่ครับมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่จุดหนึ่งที่คุณไมเคิลแฟนคุณส้มตัดสินใจเลยเล่าให้ฟังหน่อย <laughs> คืออะไร <laughs> คืออะไร
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้แบบว่าเอ่อ เอาคันแรกมาคันแรกมามันของเราเป็นเบนซินแล้วมาเจออ่าตัวมาสเตอร์
วีโก้สองพันห้าอ่า
อ่า ใช่วีโก้สองพันห้าเอ่อของคุณเอื้อนคุณนั่นโชว์เลยนะคุณนั่นโชว์เลยนะ
ดีเซล อ่า
ขายของเก่งมาก <laughs>
<laughs>
แล้วเอ่อเขาก็ เอ่อเหยียบคันเร่งนะอ่า
ครับ
แล้วก็เอามือไปอังอ่า
ท่อไอเสีย
ท่อไอเสีย
ครับ
อ่าครั้งแรกที่เข้าไปใกล้ๆอ่ะคือไม่ไม่ไม่ได้กลิ่นเลย อ่าไม่ได้กลิ่นเลย
ครับ
แล้วมืออ่ะสะอาดมาก
ไม่มีเขม่าติดมือ
แทบจะเลียได้เลย
ไม่
ทำให้อ่าฝรั่งลูกตาโตทำให้คุณไมเคิลลูกตาโตไปเลยแบบโอ้อยาก อยากได้มั้งเพราะว่าก็เกิด
อยาก
เกิดแบบเอออยากจะช่วยโลกร้อน <laughs> เอ่อลดมลเอ่อมลพิษอ่านะอ่า
อ่า ครับ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าอ่า ถึงขนาดแบบเอ่อ จะต้องมาเปลี่ยนเป็น ไฟฟ้าเนาะ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะในตอนนี้ที่เราสามารถช่วยกันได้
ใช่ครับอันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ก็ ครับ
อ่าเริ่มจากสิ่งง่ายๆเออ
พอ พอเห็น เอื้อนโฆษณาว่าดีเซลกลิ่นมันลดลงอะไรก็ตามมาด้วย บี เอ็ม
ตามตามมาด้วยใช่ครับตามมาด้วย
ครับ
บี เอ็ม เนี่ยแหละอ่าพอเอาเอาเราเรียกคุณป้า บี เอ็ม นะอ่า
<laughs>
อ่าคุณป้าบีมอ่าเอาเอาป้าบีมมาพอ อ่าเอามาติดแล้วก็เอ่อหลังจาก เอ่อ ติดเสร็จแล้ว ขับไปเชียงใหม่เอ่อแล้วก็ อืมพูดง่ายๆว่าคันนะ
คัน <laughs>
<laughs> คันก็ให้ช่างอ่าบีมเมอร์นะอ่าช่างบีเอ็มเนี่ยเพิ่นนั่งแล้วก็ขับเลย
อยาก บีเอ็มอ่า ครับ
ก็ถามคำถามแรกเลยครับเอ่อว่ากลิ่นเอ่อตัว เอ่อ เครื่องยนต์ของอ่า ดีเซลเนี่ยกลิ่นน้ำมันเนี่ยอ่าลดลงไหมเขาบอกหายไปเลยนะ
อืม
หายไปเลยอ่าไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยก็แสดงว่าใช้ได้
ครับ ครับ
ก็เอ่อ เอามือไปอังเหมือนกันอ่า
ก็ลอง test เหมือนกัน test เหมือนกันอ่า
เหมือนกันแล้วก็ออกมาก็เหมือนกัน
ครับ
อ่าเหมือนเหมือนมาสเตอร์เนี่ยต้นแบบของของเราเนี่ยแหละอ่านะครับอ่า
ครับ
สี่ประตู
สี่ประตูวีโก้สี่ประตูเครื่องสองพันห้า
เอ่อ วีโก้สี่ประตูเครื่องสองพันห้านะครับ
อายุรถตอนนี้สิบสามปีสี่แสนห้าหมื่นกิโล
คุณลองคุณลองนึกภาพนะ จากที่คุณเอื้อนเล่ามาเมื่อกี้อ่ะ อายุสิบสามปีนะ
ครับ
อ่าแล้วรถมันจะแรงตกไปขนาดไหน
ครับ
เราได้นั่งกับคุณเอื้อนนะ ลองเทสดู อ่ามีโอกาสได้นั่งรถเพลินอ่าโห ยิ่งกว่ายิ่งกว่าหนุ่มไฟแรงอะ
<laughs>
<laughs> ควัน เนาะ
ครับ
ที่เราเห็นทั่วไปอ่ะเออ ก็รถกระบะนะ
ครับ
ก็จะ เวลาที่ท่อไอเสียพ่นออกมาน่ะเขม่าดำนะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
คือรถ รถดีเซลเนี่ยมัน มันก็เป็นข้อเสียที่ เขม่ามันจะออกไม่ว่าจะเป็น
อืม
สมมติรถรุ่นใหม่ๆหน่อยก็สตาร์ทตอนเช้าก็อาจจะมี หรือเวลาเร่งแซงเร่งรอบสูง
อืม
มันก็จะมีจังหวะที่จะพ่นเขม่าออกมาอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถดีเซล ครับ
อืม
ก็ แต่สำหรับรถคันที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือ ตอนทำแรกๆเนี่ยทำกับรถยนต์มันทำยากเพราะว่าการใช้งานมันมีความแปรผันสูงจนถอดใจว่าทำให้ใครไม่ได้ก็จะขอทำใช้คนเดียว
อืม
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ท่านสมาชิกที่เอารถมาติดมาหลายๆท่านเนี่ยมีความรู้คนละด้านมีความรู้หลากหลายก็ให้คำแนะนำ
อืมอืม อืม
เลยเกิดการพัฒนาจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ให้ทั้งกำลังใจและให้ทั้งความรู้ด้วยครับ
ขอแทรกตรงนี้นิดนึงนะอันนี้ไม่ได้อวยนะ
ได้
เอ่อไม่ได้อวย คุณลองคิดดูง่ายๆนะว่าคนที่เขาอ่ะเอ่อคิดค้นขึ้นมาเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ความยากลำบากเท่าไหร่ เราก็เอ่อ ต้องต้านกับแรงอ่าความท้อของเขาอ่าอุปสรรคของเขาเนี่ย เราอ่ะ เป็นผู้ใช้ ตัดสินใจคลิกเดียวครับจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองเออไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <laughs> คิดเยอะถามเยอะ โอกาสคุณจะพลาดเยอะ
อันนี้ก็เป็น อะไรเป็นเรื่องของ การตัดสินใจเรื่องของข้อมูลเรื่องของ
<laughs> ใช่ใช่ครับเออ
ลึกๆเลยก็คือความเชื่อ
อืม
หนึ่งความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยในประเทศเรา
อืม
มันไม่มันไม่มีใครทำทำก็ทำกันแบบอื่น สอง คนที่ทำก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรไม่ได้จบวิศวกรไม่ได้เรียนอะไรมาด้านยานยนต์
อ่าประสบการณ์ที่คุณเอื้อนทำเนี่ยก็คือ อ่ามีค่ามากกว่าใบประกาศนะแล้วก็เอ่อ ทำให้คน อ่าได้ ใช้รถ ประหยัด นะ
ครับ
แรง แล้วก็ แอร์สะอาด
ครับ โลกสะอาด
โลกสะอาด
ครับ
โอ้ได้ได้เยอะอ่ะ
<laughs>
ถ้าถามหาข้อเสียน่ะ อันนี้ก็ขอพูด ตรงๆอ่า
ครับ ยินดี
เพราะว่า เรา ต้องพูดในสิ่งที่ ใช้มาแล้วเห็นผลแล้วหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ อาจจะ บางอย่างอ่ะ เอาอะไรเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยเราต้องรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันมันไม่ได้มากับตัวรถเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราก็ต้องทำใจนิดนึงว่าอ่า ก็ เหมือนกับเราจะดูแล คนข้างๆเรานี่แหละ อ่าใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องแบบ ธรรมดาน่ะต้องปรับตัวกันเข้าหากันถูกไหม <laughs> เหมือนกันครับ
ใช่ใช่
ที่ที่ติดเข้าไปในรถเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขาอ่าเราก็ต้องรู้ว่าเออ เขาเออจะ
ก็เรียก ลักษณะนิสัยพฤติกรรม
นี่ ใช่ จากที่เราเซตค่าน้ำไม่ได้
ครับ
อ่าเราก็จะเซตค่าน้ำเป็นอ่าเช็คค่าน้ำอะไรประมาณเนี้ยอ่า แต่ เอ่อสมมติว่า ถ้า ถ้าคิดว่ามันจะยุ่งยากอ่ะเอ่อมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะอ่า ประทับใจมากกว่าตรงที่ว่า มันเกิดปัญหาขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ไม่ใช่ว่า
มันจะราบรื่น <laughs>
มันจะราบรื่นทุกอย่างอ่าติดติดไปแล้วก็จะได้ตามตามที่แบบคาดหวังไว้ไม่ใช่นะครับอ่า เราก็ต้องอ่าเผื่อใจว่าเออมันอาจจะมีข้อ ไม่จุกจิกหรอกสมมติว่าเราอ่า ขาขาขาไปอุดรเนี่ย เกิดปัญหาขึ้นเนาะครั้งหนึ่งเนาะ อ่า อ่าโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอ่าก็คือว่า
ครับ
อ่า ท่อมันมีควันขาวออกมา
อ่า
อ่าเสร็จแล้ว ในโมเมนต์นั้นน่ะ มันก็คือเกิดปัญหา ทีนี้ ไม่ต้องตกใจ โทรศัพท์หาคุณเอื้อน ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เกรงใจเหมือนกันเพราะมันดึกอะเราขับรถดึกแล้วก็คุณเอื้อนบอกว่า ปิดระบบเลย แล้วก็กลับมาใช้ระบบเดิม
ครับ
ไปต่อได้ นี่คือความ Amazing ของระบบของคุณเอื้อน
<laughs>
คือ ถ้าเป็นของระบบ อย่างอื่นถ้าเขาพังก็คือ
ครับ รถจอด
จอดนะครับไม่สามารถใช้งานได้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับส่วนส่วนระบบส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือว่า จะลั้นจะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ละ
ครับ
ก็คือต้องหยุดอ่า ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้ <laughs> ทำ
ต้องเข้าเข้าหาหมออย่างเดียว
first aid ด้วยตัวเองไม่ได้
ต้องหาหมออย่างเดียว
<laughs> ต้องให้ หมอใหญ่ทำให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของคุณเอื้อนแค่โทรหาคุณเอื้อนบอกว่าเออเป็นแบบนี้นะคุณบอกเป็นระบบของผมเลยครับแล้วก็ ใช้ได้รถอ่า
ใช้รถได้ตามปกติ
ตามปกติเหมือนเดิมอ่า
ครับ
ระบบเดิมของเราเป็นน้ำมันนะก็เหมือนเดิมอ่า แต่เราจะ ขัดใจนิดนึง โดยที่เราเคยเหยียบ แล้วพุ่ง
คุณสมบัติที่เกิดจากไฮโดรเจนมันหายไป
หายไปแล้วเราก็จะรู้สึกแบบ
ครับ
รู้สึกไม่เต็มอ่ะเออเหมือนเหมือนขาดอะไรอ่ะ